โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวแกะกล่องเจ้า TriTra Cube Flame Guard กันนะครับ นี่หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจของมันเลย ด้านหน้าจะมีฉลากบอกขนาดต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีรูป mock up สินค้าภายในกล่องนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ โอเค แกะออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านในจะเป็นถุงพลาสติกขุ่นใสเป็นแบบถุงซิปนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้า Flame Guard นะครับ หรือบังลมนี่แหละ จะมียางสีดำนะครับ รัดไว้ เดี๋ยวเราแกะเลย เจ้าตัวนี้จะประกอบไปด้วยสี่ชิ้นนะครับ เป็นแบบนี้ นี่จะเป็นวัสดุจะเป็นสแตนเลส สามศูนย์สี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น food grade เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ ข้อควรระวังนะครับ สินค้าตัวนี้ด้านหน้า จะเป็นลักษณะ hairline นะครับ จะเป็นจะเป็นเส้นๆ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบด้านๆนะครับ ทุกตัวจะเป็นเหมือนกันนะครับ เวลาประกอบให้เราเอาด้านที่เป็น hairline อยู่ด้านนอกเสมอนะฮะ แล้วก็มันจะเป็นสลัก แบบนี้ ก็เอามันมาต่อกันโดยเอาด้าน hairline อยู่ด้านนอก เดี๋ยว โอเคครับ <coughs> ประกอบเสร็จหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ออกแบบและผลิตโดยคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบรนด์ TriTra จะเป็นแบรนด์ของคนไทย แล้วก็อยากจะใช้คนไทยในการผลิตทั้งหมดนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองใส่กับเจ้าเตา Kovea Cube ดูนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นตะแกรงที่ได้มากับเจ้าเตานะฮะ เป็นตะแกรงเดิมของมัน เดี๋ยวใส่ไป โอเค ถ้าใส่กับตะแกรงเก่าหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองเปิดไฟดู โอเค เปิดไฟแล้วก็จะเป็นประมาณนี้สวยงามครับผม ปิด เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนตะแกรงดูนะครับ เป็นเจ้าตัวนี้ TriTra Cube Grill Net นะครับ ที่เคยรีวิวไปครั้งที่แล้ว โอเค อันนี้ก็จะเป็นเข้าชุดกับของมันเลย เป็น TriTra Cube Grill Net กับ TriTra Cube Flame Guard นะครับ ออกมาก็สวยงามครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดไฟกันดูก่อน ว่าเวลาใช้บังลมแล้วมันจะเป็นแบบไหน อ่าโอเค เปิดไฟมันจะเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเวลาเราอยู่ในการใช้งานจริงหรือแบบ outdoor อ่ะ มันจะมีลม มันจะมีลมครับ ซึ่งจะทำให้ไฟสายแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราใส่เจ้าตัว Flame Guard ลงไป สังเกตดูนะครับ โอเค ไฟนิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ปิดพัดลม โอเค นี่ก็เป็นประสิทธิภาพของเจ้า TriTra Cube Flame Guard นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟนะครับ สวยงามครับผม มันสามารถเป็นชุดแต่งได้เลย เพิ่มความสวยงามให้กับเจ้าเตา Kovea Cube ได้เป็นอย่างดีนะฮะ แล้วก็จุดเด่นของมันอีกหนึ่งอย่างของเจ้าตัวนี้ที่จะไม่พูดไม่ได้เลยคือความสูงของเจ้า Flame Guard ตัวนี้ครับ มันจะมีความเตี้ยกว่า มันจะมีความเตี้ยกว่าเจ้าตัวตะแกรงนิดนึง มีไว้เพื่ออะไร เพราะว่าเวลาเราวางของเราจะวางบนตัวตะแกรงครับ เราจะไม่ได้วางบนตัวบังลม ไม่เป็นไร เวลาเราวางของใหญ่ เราก็จะวางบนตะแกรงได้อย่างเดียวเลย ไม่ได้ไปวางบนบังลมอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันวางบนตะแกรงจริงๆ เห็นไหมครับ ถ้ามันไม่ได้วางบนตัวตะแกรง มันจะต้องชนตัวบังลมแล้ว แต่อันนี้มันไม่ได้ชนตัวบังลม มันหมายความว่ามันวางที่ตัวตะแกรงโดยตรงจริงๆครับผม โอเค วันนี้ก็ ขอจบการแกะกล่องเจ้า TriTra Cube Flame Guard เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook ไอ จี TriTra Camping นะครับ หรือสั่งซื้อได้ทาง Shopee ให้ search คำว่า TriTra Camping นะครับ และเหมือนเดิมครับ ลูกค้าท่านไหนอยากเห็นตัวจริง หรืออยากจับอยากสัมผัสมันสามารถไปที่ร้าน dealer ใกล้บ้านท่านได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นร้าน dealer ให้ด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปมานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ